นะครับ ดูครับบ้านทางใหญ่ผม ยังทำไม่เสร็จครับ รองบประมาณอยู่ ครับผม แกะยากให้คนเจีย ครับผม ตอนนี้เขามาอยู่ในรถเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งดอกกระเจียวครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยครับดอกกระเจียวกันเลย เดี๋ยวเขาจะวางตลาดขาย ครับอยู่ใกล้บ้านเราครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งดอกกระเจียวงามครับ ผมก็มาฮอดกันแล้วครับร้านดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียวเด้อ เออ
ดูครับพ่อค้าครับ
เออครับ
กล่องละเจ้าบาทครับพ่อค้าครับ
สามกล่อง20ครับเออ
โอ้ทำกล่อง20
ครับครับผู้ทราบมาซื้อในแถมเลยนี่ครับ เออ พ่อค้าใจดีเออ <laughs> สามกล่อง20 บาทมาเด้อ
พ่อค้าอารมณ์ดีผิดปกติครับมื้อนี้ครับ
เออ อันนี้5 บาทอันนี้
โอ้
เออ อันนี้สามกล่อง20เอารถ
ครับผม ลดได้ลดบ่ได้บอกครับ
ได้ ก็มันละ5 บาท ไป เออกำลังลงเฟซอยู่ เออ
นะครับ
ตอนแรกมันกินปิ้งชิ้นกันเลย
อยู่ร้านดอกกระเจียวครับนี่ครับ
กินพันนึงมาแรงไง
ครับมาเราไปหน้ากันต่อครับจาก ซื้อดอกกระเจียวแล้วครับ ช่วงนี้กำลังฝนตกนะครับก็มาเสียออกดีอยู่ ดูครับพ่อค้าครับพ่อค้าดอกกระเจียวครับนี่ ครับผมถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับนี่ ซื้อดอกกระเจียวครับไปกินนี่เอาหมดแล้วครับไปกินนี่ ครับผมคลิปนี้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะครับฝากกดติดตามกดไลค์นำด้วยเด้อครับเด้อ